หม่ำน้องหมามามารุตัวใหม่ by legoute อือหือ อร่อยจุง ข้างในแบบว่า ฉ่ำฟินมาก อือหือ คาราเมลเยิ้มๆ อืมอร่อยอ่ะ อือหือ อือหือข้างในเป็นเค้ก อร่อยเวอร์ อืม อีกคำหนึ่ง ฟิน อร่อยเวอร์หมดแล้ว